สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษฝึกพูดด้วยตัวเอง คลิปนี้จะเป็นประโยคทั่วๆไปนะครับ ก็มีหลายๆเหตุการณ์นะครับที่นำมาเป็นตัวอย่าง I saw a herd of cows on the road. I saw a herd of cows on the road. ผมเห็นวัวกลุ่มหนึ่งอยู่บนถนน คำว่า a herd of cows herd แปลว่าฝูงหรือกลุ่ม หรือคนเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ คำว่า a herd of cows ก็หมายถึงวัวเป็นฝูงนะครับ I saw a herd of cows on the road ก็หมายถึงฉันเห็นวัวฝูงหนึ่งนะครับ หรือวัวกลุ่มหนึ่งกำลังเดินหรือเดินอยู่บนถนน A group of students were protesting against the teacher. A group of students were protesting against the teacher. นักเรียนรวมกลุ่มหรือนักเรียนกลุ่มหนึ่งประท้วงครูของเขา A group of students ก็คือกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับ Protest ก็คือคัดค้านต่อต้านหรือประท้วงนะครับ ถ้าเราจะพูดนักเรียนกลุ่มหนึ่งก็ต้องพูดในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือ a group of students. Two gangs of thieves were hitting each other in the middle of the street. Two gangs of thieves were hitting each other in the middle of the street. แก๊งขโมยหรือแก๊งวิ่งราวสองแก๊งกำลังตีกันกลางถนน คำว่า gang of thief คือแก๊งขโมยหรือแก๊งมิจฉาชีพนั่นเองนะครับ ในที่นี้ก็คือ two gangs of thieves were hitting each other in the middle of the street. อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันหรือเปล่า ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาทกันตีกันกลางถนนนะครับ Two gangs of thieves were hitting each other in the middle of the street. อันนี้ก็เป็นประโยคยาวสักนิดหนึ่งนะครับ I went to buy 1 kilogram of sugar. I went to buy 1 kilogram of sugar. ฉันไปซื้อน้ำตาลมา 1 กิโล ในภาษาอังกฤษเขาจะออกเสียงว่า 1 kilogram of sugar นะครับ คือน้ำตาล 1 กิโล แต่คนไทยจะออกเสียงเป็น 1 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ลักษณะการตอบก็คือเหมือนมีคำถามว่า Where did you go? นะคนตอบก็ตอบว่า I went to buy 1 kilogram of sugar. ก็เป็นประโยคสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากนัก At the store, we need several pounds of bread a day. At the store, we need several pounds of bread a day. ที่ร้านเนี่ย เราต้องการขนมปังวันละหลายปอนด์คือเยอะปอนด์มากนะครับ Pound of bread แปลว่าขนมปังที่เป็นปอนด์นะครับ ก็คือขนมปังที่เป็นลักษณะที่บ้านเราเรียกขนมปังหัวกะโหลก แต่ถ้าเป็นขนมปังที่หั่นเป็นชิ้นๆเรียงแถว อันนั้นเขาจะเรียกเป็น loaf นะครับ ก็อาจจะสับสนงงๆนิดหน่อย At the store, we need several pounds of bread a day. We eat two bags of rice in a month. We eat two bags of rice in a month. เรากินข้าวเดือนละ2ถุง ก็คือถุงละ 15 กิโล คำว่า rice คือเป็นนามนับไม่ได้ก็ต้องมี a bag หรือ bag of rice ก็ต้องบรรจุเป็นถุงก็คือข้าว1ถุงนะครับ ในที่นี้ก็เลยพูดว่า we eat two bags of rice in a month ก็เป็นประโยคตัวอย่างสั้นๆนะครับ แต่อย่าลืมทุกครั้งที่พูดถึงลักษณะอย่างนี้ก็ต้องมี bag of rice แปลว่าข้าว1ถุง Do you often buy clothes? Do you often buy clothes? คุณซื้อเสื้อผ้าบ่อยไหม อันนี้ก็เป็นประโยคคำถามทั่วๆไปง่ายๆนะครับ Do you often buy clothes? อันนี้ก็เป็นกรณีแบบพูดคุยกันนะ ก็ถามขึ้นมาว่า คุณเนี่ยซื้อเสื้อผ้าบ่อยไหม โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ ก็จะคุยเรื่องพวกนี้ ผมก็เอาตัวอย่างมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับ คำง่ายๆ พูดง่ายๆนะครับ Do you often buy clothes?
I don't often buy clothes because the company give us the uniforms. I don't often buy clothes because the company give us the uniforms. คือผมหรือฉันเนี่ยซื้อเสื้อผ้าไม่บ่อย เพราะว่าบริษัทเขาแจกหรือเขาให้ยูนิฟอร์มให้เครื่องแบบมา ก็เลยไม่มีความจำเป็นจะต้องไปซื้อเสื้อผ้ามาใส่มาแต่งตัวนะครับ เพราะว่ายูนิฟอร์มมันบังคับอยู่แล้วว่าทุกคนต้องใส่ ก็เลยทำให้ไม่เปลืองเสื้อผ้านะครับ I don't often buy clothes because the company give us the uniforms. How much do you fill up your car with gas per month? How much do you fill up your car with gas per month? คุณเติมน้ำมันรถเดือนละเท่าไหร่ครับ Fill up fill up ก็แปลว่าเติมน้ำมันหรือเติมอะไรลงไป อันนี้ก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็เอามาฝึกพูดนะครับ หรือว่ามีใครถามเรามาเราก็จะได้เข้าใจว่าอ๋ออันนี้ถามเราว่า คุณเติมน้ำมันรถเดือนละเท่าไหร่ ก็ต้องคอยฟังด้วยนะครับว่าเขาถามแบบไหน per month หรือ per day นะครับ I fill up with diesel 2,000 baht a month. I fill up with diesel 2,000 baht a month. ผมเติมน้ำมันเดือนละ 2,000 บาทครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ ก็จะถูกหน่อย I fill up with diesel 2,000 baht a month. ก็เป็นการใช้น้ำมันที่ค่อนข้างประหยัดไม่สิ้นเปลืองมากนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจค้าขายไปไหนมาไหนเดินทางไกลๆก็แน่นอนสิ้นเปลืองไปตามระยะทางนะครับ แต่ถ้า per day ก็แปลว่าต่อวันนะครับ How much do you pay for tap water per month? How much do you pay for tap water per month?
คุณจ่ายค่าน้ำประปาเดือนละเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นบ้านทั่วไปก็ไม่น่าจะแพงนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกที่อยู่หออยู่คอนโดก็น่าจะแพง How much do you pay for tap water? Tap water ก็คือน้ำประปา per month นะครับ คือแน่นอนละน้ำประปาเขาก็ต้องจ่ายเป็นเดือนอยู่แล้วนะครับ เอาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ How much do you pay for tap water per month? I pay 300 baht per month for water หรือ for tap water. I pay 300 baht per month for tap water. ผมจ่ายค่าน้ำประปาเนี่ยเดือนละ 300 บาท ซึ่งก็ถือว่าค่าน้ำในประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างถูกนะครับ ไม่แพง แต่ถ้าใครที่ไปอยู่ในห้องเช่าหรืออพาร์ตเมนต์หรือคอนโด อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะแพงแค่ไหนนะครับ I pay 300 baht per month for water. ผมจ่ายค่าน้ำเดือนละ 300 บาท Do you use a lot of electricity each month? Do you use a lot of electricity each month? คุณใช้ไฟฟ้ามากไหมในแต่ละเดือน คำว่า electricity นะครับ อย่าไปอ่าน electricity นะครับ เจ้าของภาษาเขาจะอ่านว่า electricity. Do you use a lot of electricity each month? ก็หมายความว่าในแต่ละเดือนเนี่ยคุณใช้ไฟมากหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามทั่วๆไปง่ายๆ สั้นๆ I use electricity about 5,000 baht per month. I use electricity about 5,000 baht per month. ผมใช้ไฟฟ้าประมาณเดือนละ 5,000 บาท อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ละบ้านก็ใช้ปริมาณมากน้อยไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ก็เอามาเป็นตัวอย่างสำหรับเพื่อนๆนะครับ เวลาพูดคุยกับชาวต่างชาติหรือว่าเขาถามเรามา I use electricity about 5,000 baht per month.
Let me have a cup of coffee, please. Let me have a cup of coffee, please. ผมขอกาแฟแก้วหนึ่งครับนะครับ A cup of coffee ก็คือกาแฟหนึ่งแก้ว เราจะไม่พูดว่า Can I have one coffee, please? อันนี้ก็เจ้าของภาษาเขาจะไม่พูดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราพูดเขาก็เข้าใจนะครับว่ากาแฟหนึ่งแก้ว แต่เราควรพูดว่า Let me have a cup of coffee, please ดีกว่านะครับ Can I have 2 kilogram of meat, please? Can I have 2 kilogram of meat, please? ผมขอซื้อเนื้อ 2 กิโลครับนะครับ ถ้าเป็นเนื้อวัวก็อ่านว่า beef ถ้าเป็นเนื้อหมูก็อ่านว่า pork นะครับ ก็เป็นประโยคสั้นๆนะเวลาเราไปตลาด ในต่างประเทศเราก็ไปพูดอย่างนี้ได้ Can I have 2 kilogram of meat, please? อันนี้ก็เป็นประโยคสั้นๆ ง่ายๆ แต่เราก็ต้องรู้นะครับว่าจะเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อวัว I need three loaves of bread, please. I need three loaves of bread, please. ผมต้องการขนมปัง 3 แถวครับ คือหมายถึงขนมปังแถวนะครับคำว่า loaf of bread ก็คือขนมปังแถวที่เขาหั่นเป็นชิ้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 นสำเร็จไว้ให้เลยนะครับ I need three loaves of bread, please. ก็เป็นประโยคง่ายๆ เวลาเราเดินเข้าไปในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตในต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าไปหยิบมาเลยแล้วก็มาจ่ายตังค์ <laughs> ไม่ต้องพูดก็ได้ Could you give me two glasses of milk, please? Could you give me two glasses of milk, please? ผมขอนมสองแก้วครับคำว่า two glasses of milk นะครับ นมสองแก้ว ถ้าเป็นแก้วเดียวก็เป็น a glass of milk นะครับหนึ่งแก้ว ก็เป็นประโยคที่เราอาจจะได้ใช้หรือต้องใช้บ่อยๆ ด้วยซ้ำนะครับสำหรับคนที่ชอบดื่มนม Could you give me two glasses of milk, please?
Could you send me 10 packs of water to my house, please? Could you send me 10 packs of water to my house, please? ผมขอน้ำ คือหมายความว่าช่วยส่งน้ำนะให้ผม 10 แพ็คนะครับคำว่า a pack of water ก็คือน้ำ1แพ็ค1แพ็คนี้ก็อาจจะมี 6 ขวดหรือ 12 ขวดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เขาบรรจุมาเรียบร้อยคือแพ็คมาเรียบร้อยแล้ว Could you send me 10 packs of water to my house, please? เดี๋ยวนี้เขามีบริการส่งถึงบ้าน เพราะมีการแข่งขันสูงมาก What do you like, tea or milk? What do you like, tea or milk? คุณจะรับอะไรชาหรือนมดีครับอันนี้ก็เป็นคำถามง่ายๆสั้นๆนะครับ What do you like, tea or milk? อันนี้ก็จะเป็นกรณีเพื่อนมาบ้านหรือว่าเราทำงานบริการอยู่ในร้านอาหารหรือร้านที่ขายพวกชากาแฟอะไรอย่างนี้นะครับ จะต้องใช้อยู่เป็นประจำ หรืออาจจะเป็นกรณีชวนเพื่อนไปก็ถามเพื่อนอย่างนี้ก็ได้ I prefer a glass of milk, please. I prefer a glass of milk, please. ผมขอนมแก้วหนึ่งดีกว่านะครับ A glass of milk ก็คือนมหนึ่งแก้วนั่นเอง I prefer ก็คือดีกว่านะครับ I prefer a glass of milk, please ก็คือชอบนมมากกว่าชานั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดพิมพ์ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ พยายามแก้ให้หมดแล้ว ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ และผู้ที่คอยรับชมหรือติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ